เออ
อ๋อ
อีกสองลูก
อีกอันนึงอีกนึงใจเย็นใจเย็นนะลูก
ลุยซะเนาะ
แม่ แม่
ใจเย็น
แม่ แม่ ขอรับเถอะแม่
แล้วกันถ้าถึงเขาก็ได้ลูกโป่งอันลูกการ์ตูน
แม่เอาเลยดิดูว่าพัดถูก
เอาช่องไม้ที่เหรอลูกเอาช่องไม้
ถูก
หนึ่งสองสาม
เอา สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากับลูกสาวนะคะ เราจะไปเดินตลาด วันนี้ลูกสาวอยากไปไหนนะ
ไปปาลูกโป่งค่ะ เขาบอกไม่คือผ้าไปปาลูกโป่ง
<laughs> ไปสองสาวนี่เบิดเงินในกระเป๋าก็สิได้ของกลับมาจากอันบอถามแน่
ที่จะปาได้
บ่ยากเลยแม่
มาค่ะอ้วน
แม่ที่เขาไปแม่ที่หน่อยบ้านพ่อมาเบิ่งแล้วมันเป็น ขนาดแม่ที่ไงขนาดมันแตกต่างเนาะ
เอาค่อยกันหน่อยก็กันสองห้องนึงแม่
แม่บอก อันนี้ของ เขามากินของแม่
แมน อันเข้าไปเมื่อคืนอันนี้มัน11ขามัน10ห้องมันบอเวทีเมื่อคืนนี่9ขามัน8ห้อง มันก็น้อยก็กันสองห้องแหม่มันก็บ่ลื่นกันปานใด
เมื่อข้างในเนี่ยเขาไปหาของ
ยิ้มมุยมุยเพราะสิได้ไปป่าลูกโป่ง ป่ามันแม่นเด้อ
แม่ไม่ได้เป็นแบบนี้มาเกือบปี2 ปี
เดี๋ยวเราจะไปปาลูกโป่งกันนะคะ ว่า เราจะได้อะไรมาวันนี้
อาจารย์วุฒิมาแล้ว
วุฒิใด
อาจารย์วุฒิมีแหม
อ๋อ โอเคค่ะ
มาตอน40นะ
นี่เด้อจ้าน้องเพลงโตจริงเด้อจ้า <laughs>
เพราะแบบมันไม่ตายปะค่ะ
ใช่น่าจะใช่ลูก โอเคเดี๋ยวเราไปปาลูกโป่งกันนะคะ ดอก20บ่ค่ะ มันเด้งบ่
แล้วแต่แอนว่าเขาได้แล้วแต่คนฝีมือเด้อันนี้เทคนิค
ฮะ
ผู้คนใดผู้คนใดก็มีเนาะ
นิดๆหน่อยๆ อันนี้ผู้ใดผู้บ่
มันเด้งบ่ลูกเด้งบ่
มันก็ตามปกติคันคนปลาเป็นนี่ก็ที่ปักปักเกิด
แน่
คันคนปลาเป็น
เอา3 ลูก 20
อ๋อแม่ไปปาเลยหนู แม่
ไอ้แม่ก็3 ลูกไงหนูก็3
หนูทำไม่ได้มันปาไม่เข้า
คนปลาเป็นนี่บอกปักปักเกิด
โอ้หนูปา
เอาลองลองลอง
มาแม่เอาก่อน
ลองก่อนหนูลองก่อน
แม่เอาก่อนหนูเลย
ตักไข่น้องน้องตักไข่ลูกน้องได้ล่ะ น้อง
โอ้
แม่
ไม่ใช่เท่า
เห็นบ่คนปลาเป็น น่า
แม่นี่
ก็เห็นไหมเนาะ
ขาดลูกเดียว
แม่ได้
มันไม่ได้ไงมันต้องปลาใหม่หนูปลาเลย
น้อง สาวอยู่หันบ่ ตักได้ครับ
เร็วๆลองดู
สามลูก 50ครับตักเลยเดี๋ยวผมไป ให้
เออ
อ๋อ
สอง
อีกสองลูก
สอง
เออ
หนึ่งอีกหนึ่ง
อีกอันนึงอีกนึงใจเย็นใจเย็นนะลูก
ลุยซะเนาะ
แม่ แม่
เออ
ใจเย็น
อีกอันเดียว
สามารถทำได้แม่
แล้วกันถ้าถึงเขาก็ได้ลูกโป่งอันลูกการ์ตูน
แมน
แม่เอาเลยนะดูว่าป้าถูก
เอ้า
เอาช่องไม่ติเหรอลูกเอาช่องไม่
ถูก
หนึ่งสองสาม
ฮึบ
เอาไหน
เอาตัวหนึ่ง
เอาตัวหนึ่ง
ปลาได้
เบิ้ง
เออเลือกดิตัวคนฟังคนไปเลือกได้
แม่จะปลาอีก
แต่เอาอย่างเดียวอย่างนี้
แม่ปลาไงปลาไง
ปลาอะไรมันมา
โอ้ยไม่ตาย ค่ะ
<laughs>
โอ้ อุ้ยดู
มันมีหลายตัวอยู่เด้อ
คือป่าแม่นแทนแม่ยังป่ามาถือกเลย
โอ้ยแม่เอาอีกเด้อ
เอาตัวหนึ่ง อันนี้ก็ตาลักเด้
สีเขียวน่ะ
ให้แม่
แปลกๆดี
พี่บอกค่ะ
นี่
ลิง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 คือ
โอ้
นัวเอาดีดีกว่าแต่ค่ะ
เลิศแท้
นี่ยังแม่กับลูกร่วงแห้งในบ้านน่ะ
โอ้
พอปลาได้สองรักปลาเถือกสามอัน
ปลาลูกฟองได้ ปลาลูกฟองได้
ปลาพูละเศร้าไหมฮะ
โอเคค่ะ
อ่ะเลิศ
เอาคือของอะไร
ไปโจกันไหมโจกันหนีต่ออ้วนว่าโจกันหนีต่อ
คือเอาคือของเนี่ย
โอ้ย
เอาคือเอา
เอามันน่ารักมันแปลกดีแหม
คือเอาบูบี้เนี่ยบูบี้
อันนี้ก็น่ารักอยู่ลูกนี่มี
เอาสิหมานอยู่บ่จับลูกโป่งนี่แม่
แต่อันนี้มันแปลกดีเนี่ย
แม่มีรางวัลทุกอันเด้อาจจะคัตบัตรได้หวีได้ยาง
มีรางวัลทุกอันบ่ค่ะ
บี้
อุ้ย
แมนบอ แมนบอค่ะ
อุ้ยหนูดีใจ
เอา20 บาทบ่จับสองอันเอา
เอา
นี่บ่เดี๋ยว
จับ
มาจับพุละลูกเขา
บ่จับไรดอกเอาเลย
แม่จ้าเป็นยังนี่
มีลูกละ10 บาทแม่จ่ายไปแล้ว20มันจะได้รางวัลจะได้ตุ๊กตาหรืออะไรเนี่ยดู
เอารางวัล
อะไรดอกนั่นแหละแต่ยายก็ผมมา
หนูดวงดีด้วยหนูถูก
ไปกันแล้วเอาใส่ดอก
นี่ นี่
คือบ่เนาะ
แค่จังไหนบ้าน
ไอ้เพิ่นตัวเพิ่นก็สิแยกออกให้ตัวบัด
โอ้ย
โอ้จับไปเลย
ได้หยังเนาะ
เอาก็เฮ็ดง่ายแท้
มาจับไปเนี่ย
หนึ่ง
โอ๊ย
ปากกา เออเออแม่เอาไปเขียนสัญญาเด้อ บ่อีพ่อ
พ่อ
อาอ้วนเด็กเขียนสัญญา
อีพ่อได้หยังเนาะเลขหนึ่งอีบ่
เอาแพงสีชมพู
โอ
สาม
เลขสาม
เบอร์ 3
้
หวีบ่
เอาไปยังเอา
เออ
เขาบอกว่าหนูไม่หวีผมค่ะ
ยังกันไหนแม่ แม่ค่ะอยู่ผมกันไหนได้หรอ
ได้อยู่ได้อยู่4 บาทนึง
แม่จะไปนี่ไปแต่ไหนนี่เนาะ
ไปด้วย
เออ
ไป
อีหลี
อุ้ยอันนี้เท่าไหร่ 5 ดอก
ต่อจะฟ้าเนาะ
20หรอ
เออบ้านบ้าน
มาล่องมาล่อง
เจอจะอะไร หนูจองเลย
จองตัวไหนบ่ได้
นี่
ยืนปลาอยู่ไสค่ะนี่
สีแดงเอา
ยืน
ผู้หญิงกับบ่แดงนี่บ่นี่
สีชมพูนี่ของเด็กหน่อย
โอ้
แม่ไป
แม่คือไก่แท้
มาขนาดไกลๆยังบ่ถืออยู่
ลูกธรรมดาบ่แม่นลูกเด้
อ่ะลองดู
อ่ะลองเบิ่งซ่าบาท
หาลูกเด้งก็บ่ขายหลายดอกสามดอกสี่ดอก
เอามาลอง
แม่เอาเลยดูถาม
ไม่ยุย
ไปแผงหนึ่งนะครับ สีหนึ่งแผงหนึ่ง
ค่ะ
สามแถวอยู่ไหนก็ได้
5 ดอก 20แต่วัตถุดอกเด้อสิได้
แจกบ่
แต่ซี่ก็บ่ได้โอ้แต่ซี่ก็บ่ได้นะจ้า
ใช่ไหมเรา
น้ำตาลไม่ใส่มา
เมื่อแล้ว โนสีชมพูนี่แม่เอาสีเหลือง
ไม่รู้
เอาที่
ผมจะตายอยู่พี่
ดูไปได้หน่อยดิ
ยืนนั่นแหละยืนนั่นแหละ
สีชมพูบ่ได้บ่พ่อ
พี่พูดถ้าพอทุกหน่อย
มันไกล
สีชมพูของเล็กน้อย
เอาไปไปเลยไปลองดู
ไม่ได้เดี๋ยวหนูขอฝาเลย
นี่เลย
ตานั่นเห็นวะ เอาอีก
เอาสองเกา
เอาไปมันเบิดสารเบิด
เอา
เอาออกมาที่ละ
เอา
ตามสูง
ไม่ยุยเออ เออ แม่ท่านสั้นบนแม่
แม่
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เอาไม่ไปแกบ้างมาถ้าไปไป
ถ้าขอนี่เลย เฮ้ยแม่ไปเอาอีกที่หว่า
เนาะอันนั้น
ก็ให้เรา
เป็นอะไรก็ได้จะเอาจากสองตัว
เนาะ
เอาอีกก็
มันสามดอกมันแตกง่ายเนาะ บ่อีพอ
ถูกปง
แต่อย่าไปไกลมาพี่
พอเอาเลย
และ
พอเอาเลย มวนไม่เลย
เอาอีพอสู่เขา โอ้ ดอกแรก
แน่
จับจับกลาง
ลูกแรกมัน
เขา
มันเล่นโหดแม่
รับตายอยู่
ฮะ
แม่ร้านนั้นรั่วได้หลายตัว
เอากลับมาร้านเดิม
ที่ดอกเนี่ย
สามพอ
ที่ดอกได้ไหม
นี่ โอตยาน
ดอกที่สิบ
60บ่ได้หรอกเอา50บ่ได้ค่ะเอา3ชุด
มา
เด้อแล้วใจเด้อ
เลิศเห็นบอแล้วใจ
พ่อลูกขอตัวหนึ่งพ่อ
สามดอก
มันก็ดอกไงมันดอก
ดอก
เด้งไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้ทันรู้ก็ทัน
ถือใหม่เลยนี่ลงจากรถมาใหม่เลยถูกต้อง
อันนี้ป้าใช้กัน
เอาสามชุด
ป้าเธอก็ได้ไปเลย
แผงได้ก็ได้ลูกเอาหนูจะเอาแผงนั่นนี่กับปลาแผงนั่น
แผงเดียว
มันมีที่แผงมาก
ลายจะไปป่าพุ่นเด้บ่ได้เด้น่ะ
แผงนี้ก็ได้
ได้ปะเนาะอีกได้แล้วไปได้ไปแล้วตัวนึงอีกตัวนึงได้เนาะ อีพ่อบอกปากก่อนหมูเอา ก็ปาก โอ้ ลุยอีกแล้วอีพ่อน่ะ
ถ้ามันถือมันก็แตกอยู่ มันก็ถือซื้อเอาหนู
เดี๋ยวน้องเพลงจะโชว์ฝีมือ เอาช่องไหมช่องไหม
เอาเพิ่นเดียวซ่องนี่ แมนเอามาใส่เพิ่น
เอาช่องเดิมช่องเก่าขึ้นมา
ต้องมา
ซ่องมา
เอาที่ถามหมด
แมน สามอันใดเลย
สามอันได้เลย เออ
เห็นป่ะมันถือเห็นถือเห็นถือใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
เอออีกดอกนึง
ใจเย็นๆอย่าป่าถึงของเขาเด้
เอาช่องไม่ลวกเอาข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้
ข้างบนก็ได้
แม่นเป็นล่าง
กดดันกดดันนะ
อันสุดท้ายเขาดัน
เพิ่นบอกว่าเราเพ่กับมวลป่าปนกับแม่นเนาะสั้น เอาไม่ยุ่ยมาดิ โอ้ย
หน้า หน้าขาดดอกเดียว
ต้องจับ
พลาดผู้ละดวง
เอาไม้เฮ้า
เอาเลือดไหล ค่ะ เขาเลยรอบนี้ได้ยังสิคุ้มเด้อตุ๊กตานั่น อีกรอบนี้
50อีกเลยวะค่ะ
อุ้ยใครมาเนี่ย
เราเลิศเราเลิศ
วินเนอร์เหรอวินเนอร์มาแล้วมาเองเนี่ย
ท้องหลังอ่ะ
อาจารย์
อุ้ยเขาใจแต่
นะคะ วันนี้นะคะที่เดชอุดมพลาซ่านะคะ
เอาเลยสาม
เอาเลยเดี๋ยวบอกเอา
ได้บาทเอาให้
50
50
คนละสามบ่
แม่
บ่ได้บ่
อีพ่อ
เอาใส่หนูอีกแน่นี่
ตลอดตาเลย
ถ้าใส่หน่อยๆถ้าใส่เต็มมึงยังป่ามาถืออยู่
เขาใช้โดน
เอาผู้ใดสิได้เอารอบนี้
ดอกไม้เลย
เป็นก็จะส่งกันทุกคนทุกเด็ก
ไปเลยค่ะสู้เขาค่ะ
ไปเลยบนรางอยู่
ผู้นี้ปากก้อนมูนี่ อีแม่บอก
ต้องเร่งโลด
เออ เออศูนย์แล้ว
รวยไหน
บ่ถืออีหลีบัด
น้องเสียใจเลย
โอ้ ลุกแท้ๆเข้ามา เหลืออีพ่อผู้เดียวบัด
พ่อต้อมพ่อต้อม
โอ้ย เกียร์ลองไปรับอีหลีเนาะ ได้สุดแรกอีกสองสุดเลย
กู้ชีพ นั่น
อีกสอง
เอออีกดอกนึงได้
อหย่าง
ป้าป๋า
มันเด้ง
มันเด้งกดมันเด้งไง
ค่ะ
กดมันถึกกดมันไง
ไม่ได้
เอาอย่างนั้นคือเป็นตะเล่นเถินตัวใหญ่คักละ
แต่ว่าตัวนั้นมันกดมันเด้งในตัวมันกดมันสิ
เมียนอันนั้นไปแบบแม่นอันนั้นแล้วแต่จะปาถือบ่ถือไง
กดมันไง อันนี้
ลองอีกไหมอันนั้น
ไปมาของใจ
ไปอีก
หาดอกเลยว่าโอ๊ย
ของใจไป
ค่ะ
พออันนี้ตุ๊กตาขนาดยิงเลย
ยิงไหมล่ะ
เอาคือว่ามียิงตุ๊กตาเอายิงตุ๊กตาเนี่ยขมวนนี่อัน
ไปยิงตุ๊กตาไหม ไปยิงตุ๊กตาไหม
มี
เอาอีพ่อเนี่ยส่วนหนึ่งน่ะ
มาบอก
หาดอกน่ะเออ20 บาท
ของใจของใจ
เอาสองชุดค่ะ
อันนั้นหัวมันหนักอันนี้อันนั้น
อันนี้ก้นมันหนักอันนั้นนะ
อันนั้นกดมันหนักมันถือกดก่อน มันบ่เด้งอันนั้นมันเด้ง
เอาที่แล้วมันคือปลาเฉยอยู่มันก็อยากปลาน่ะ
นี่เด้
อันนี้
เดี๋ยวแม่เอาเขาไปยิง
ศิลปินเพิ่นป่าได้อยู่
อะไรต่อ
อันนั้นมันถืออยู่แต่มันกดมันถือมันเด้งออกมาอันเกือบถือตาของเดียว เกือบถือตา
เอาสู่เขาเด้อผู้ใดเอาก่อนระหว่างผัวกับเมีย
ยังก่อนแล้วว่ายังก่อน
ไปไปไป สู่เขา
เฮ้ย
ไปก่อนเจ้า
เออดอกแรก
สอง
เออไปแล้วล้านไม่ลองเบิ่ง
โอ้
โอ้ย ป้าดดอกเดียวอีล่ะอีแม่
โอ้ยเข้ากลาง
ดอกแรก
ขึ้นแม่นกลาง
เออ
ที่ไหนวะ
โอ้ย
เทียบอันกลางที่ตัวเศร้าเศร้าเศร้า
ค่ะ
ครบว่าพอตุ๊กตาอย่างเดียว
ไปยิงตุ๊กตา
บาทลูกเดียวเลย มาซื้อเอาทั้งกว่า
ซื้อเอาได้แล้วอีกตัวหนึงมาหัน
ทั้งลูกเก้าค่ะ
ลูกครับ เจ็ดลูกมาได้ ผมอยู่
สามชุด50
แถมไปโหลดพนาแถมไปโหลดพนามัน
เฮ็ดจังได๋สิได้ เฮ็ดจังได๋สิได้ตุ๊กตา
นั่นเห็นบ่ เออน่ะเจ็ดลูก
เลิศ
แปด
สามชุด 50เอาลงนี่ค่ะ
แปด
อ๋อ30เหรอ
แมน
ทำสุดเถเศร้า เศร้าลูกเอียงมัน
ซื้อกินยังได้กินสมอยู่บ่เฮา
อันนี้จักร้อยตัวนี่จังใดเด้
เอาตุ๊กตาใหญ่จักตัวนี่ยังไง35ตัวนี่ไหนได้35ตัว
เจ้าต้องยิง หกชุด
ต้องถือบ่ทุกอัน
แห้ง
หกชุดมันจะได้40ลูกต้องยิงให้ได้35
เอา
มึงนึกว่าอย่าง
มายิง
ยิง ตั้งไว้ เอา คุณเอาตกป่า
เอาอีเมียถือบ่เอา เออแบบแม่น ให้ผู้ใดยิงบาดนี่
บ่แม่นยังไงมันกำลังยิงตัวกูมือ
อีพ่อเด้ออีพ่อแม่นบ่
เป็นสันบ่คุณเนี่ย
โอ้ยลงอยู่เด้อผัวกับเมีย โอ้ยสองแบบแม่นยังอันเดียวตกสอง เอ้ยสามอุ้ยไม้ผ่าจักดอก
เอามาลูกขึ้นไล่ที่ไหนซากให้ลูกนั่น
บ่ให้ผ่าจักดอกเด้อนี่
ไปดิ
เบิ่งเด้ออีแม่ยิงหลุยซะเนาะลูกนี่ โอ้ยบ่หลุย
นี่บ่เป็นนะ
บ่ละเพลงยิงบาดเอา เล่นดีๆลูกเอา
สู่เขาลูก
ตัวมันแดงแล้วนะ
ได้ป่ะ
ตัวมันแดงแล้วใช่ไหม
เออยิงตัวไหนก็ยิงรอดมันลงก็เก่าหรอถ้ามันถือ
อ่ะหนึ่งสองสามโอ้ยลง
นั่นนะ
โอ้ยลงพร้อมกันผัวกับเมียขึ้นแม่นแท้
อุ้ยลูกเฮียเอามาให้ข่อยแน่
มีการลูกเนี่ย
เอามันเฮียลงไปลูกหนึ่ง
พี่พลอยมันถือบ่สุดอกเด้อไม่ใช่ตุ๊กตา เอ้ยลง โอ้ยน้องเพลงพลาดหนึ่งค่ะ อีแม่เล็กโอ้ยแบบแม่นไม่มันผ่านสักดอกอีพ่อเขามันผ่านเด้อ
นำยิ่งผัวดู
โอ้ยคือสิตะยานแท้ ไปจับได้อยู่ล่ะไปจับเนาะ
อย่าแอะโหลดผัวนี่
เออลงอีกแล้ว
หนูก็มายิง
บ่อีพ่อโอ้ เอาเสียปืนลั่นแล้วดีอยู่ คือถือคือลงเลยแหม บ่ได้แม่แบบนั่นเห็นบ่
มันแม่นอ้วนมันแม่น
โอ้ยบ่ลงพลาดพลาดหนึ่งดอก เอาไม่ได้ตุ๊กตาเด้อเอาอีกส่วนหนึ่ง เอาอีกส่วนหนึ่งสิตุ๊กตาเพราะพวกเจ้าหัวแต่บาทสองดอก
35บ่
แม่น
เอามาอีกค่ะมาอีก 3ชุด
35จะสิได้ ได้เส้นใดนี่พ่อค่ะได้อันหอยนี่บ่
อันนี้35อันนี้45
โอเค
เอามาอีกสุด
เอามันได้35เดี๋ยวจังตัวแล้วเดี๋ยวนี้น่าไปข่อยแน่
หารับเสียเดียวเลย
แม่นั่น
โอเค
มีสีแดง
เอาหมูเจ้าขึ้นแม่นแท้เราสิบ่ให้ยิงเนี่ย
โอ้ย รอบแรกซื้อแห้งยังหลาย
บ่อีพอลงอีบ่เอาสองตัวได้พออุ้ยอีพอมันผ่านจักดอกเลยอ่ะ บุ้ม อุ้ยบ่ลง
มันบ่ลง
เอออีพอลงอีกแล้ว
มันถืออยู่เลยแต่มันบ่ลง มันติดกันโพด บ่เอาสันเอาตัวไหม
ไอ้โอมาถือเนี่ยเขาอยากยิงรอบมือจักดอกหนึ่งข้าวหนึ่ง ขอหนึ่งดอก
นี่รอด รอด นี่เห็นว่าอีวันกระเทือก
โอ้ยลงอยู่ อีกดอกหนึ่ง เอาเดี๋ยวเพิ่นพ่อเสียนลงแล้วบ่
นี่
โอ้โคตรแม่นเลย สุดยอดเลย ปุ่น ปุ่น
เอาลงอีกแล้วจ้า เลิศได้แท้ๆละตัวนี้นะ
อย่าลงหลายเดี๋ยวเขามาให้ยิงเยอะ
อุ้ยลงเอาลงเอาเนาะ คุณ อีแม่แหงมืดโอ้ย
โอ้ยบ่ถือก
หลุยอีกล่ะ อีพอบ่ให้ผ่านจักดอกเลย ข่อยก็ลงอยู่เด้อสองตัว โอ้ย
บ่ถือก
เริ่มตาแข็งเริ่มตาแข็งแล้ว
เบิดแห้งล่ะ เบิดแห้งล่ะ ลูกสุดท้าย
ได้ว่าบัดนี้ล่ะพ่อได้อยู่บ่
นับเบิ้ง
นับเบิ่งก่อนมันขาดเจ้าโตยัง
เออเลิศหน้าเพิ่นให้เพิ่นหน้าเบิ่งบาดว่าขายจักตัว
ได้บ่ สาม
อาจสิเหลือหน่อย คันบ่พอก็สิเหลือหน่อย
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
ขาดหน่อย
31 32 33
34 35 เอ้ย สองตัวแม่ได้อยู่
35 ได้ ได้อยู่
บ่มีลูกฟูกไง บ่มีลูกได้ลงสองก็มี เอาแม่น้องเพลงเลือกเอาตัวไหน
ไม่ หนูอะไร แล้วแต่หนู สีแดง
เอาเลย เอาสีแดง
แดง
เลิศ ได้ตุ๊กตาแบบหลาย
ฉันบอกว่าไปซื้อเอาเนี่ย มันตัวละ 100 เลยนี่
ตัวละ 100 กว่าพุ่นเด้
โอ้ 120
เออ คุ้มอยู่ ได้อยู่ ล่าสุดไปปาเป้ามากับมาสนามนี่ก็ตุ๊กตา
โอเคพี่น้อง ม่วนอยู่บ่
ม่วนค่ะ
หิว
หิวยัง
หิวข้าว
เออ ไปหากินต่อ โอเคนะคะ